ร้อยพอไปที่บูธนะคะอ่ะอัน
ค่ะสำหรับ
อืม
นี้มอบ
คนนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แจกเลย
นะฮะ
พี่จงภูมิใจว่าความดำของตัวเองก็ทำให้พี่โชคดีได้นะ
ครับ
นั่นน่ะสิ
คะ
อาชิ้นต่อไป
เออ
อ่ะ
อันนี้อะไรคะคุณ
ต่อไป
ตัวนี้เป็นเป็นสบู่กระสอบนะคะ
แม่
เป็นวิตามินซีวิตามินอีนะคะ
ครับ
เป็นรสส้ม
อ่านี่นี่นี่
นะคะอ่ะตัวนี้ขายอยู่ก้อนละร้อย
นี่จะบอกว่าเวลาที่สบู่มันโดนกับใยแบบนี้นะ
ครับผม
ฟองมันเลิศเลิศ
ฟองเยอะหอมเป็นเป็นเป็น
อืม
ถูก
วิตามินเลยนะคะ
แล้วก็ช่วยขัดผิว
ค่ะ
ครับ
ได้
ช่วยขัดผิวได้นะคะ
ใช
แล้วก็ตัวนี้ลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นตามตัวได้สะอาด
่ ค่ะ
นะคะอ่ะแล้วก้อนละร้อยใครจะเอาไปที่บูธมีน่าจะมีอยู่ประมาณยี่สิบก้อนเอง
ค่ะ ก็ละหนึ่งร้อยบาท
อ่าขายสามก้อนร้อยหนึ่ง
โอ้
โอ้
อ่าสามก้อนร้อยเดียว
ลดกัน
จากก้อนละร้อยหรือสามก้อนร้อย
แต่ว่า อ่า
เฮ้ยคนมีโรงงานเขาดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ มีโรงงาน
เขาขาย
เจ้าของโรงงาน
เป็นของตัวเอง
เขาขายกันอย่างนี้เลย
มาเองก็แบบนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวงี้
เป็น
เออ
เอางี้
เจ้าของ
ตรงนี้ใครอายุเยอะสุดมารับค่ะอยู่แถบนี้ช้าๆค่ะเดี๋ยวก่อน
เออ
ให้สามท่าน
คุณแม่
เดินอยู่ได้ท่าทางรวยจะตายอยากได้ของ ใครอายุเยอะสุดตรงนี้คะ
ค่ะ
อ่าไปเลยค่ะใครอยากได้ใคร
อ่ะหนึ่งก้อน
อ่า
อยากได้ไปที่บูธนะคะ
มาเลยค่ะคุณแม่
อ่ะตรงนี้ราคาใครเยอะสุดอายุ
ตรงนี้
มาสิคะคุณแม่มา
เยอะสุด อายุเยอะสุดมาดูค่ะ
น่าจะคุณแม่
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ท่านนี้หรือเปล่า
หกสิบ
หกสิบ
คุณ
เจ็ด
เจ็ด
หกสิบเจ็ด
แม่เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เท่าไหร่แม่
หกสิบ
หกสิบหก
หกสิบ
หก
อ่ะ
ทาง
หกอันนี้
คุณ
นี้เจ็ด
เจ็ดสิบ
แม่
สิบ
มอบเลยค่ะ
จ้า
คุณแม่ได้ไป
อ่ะทางนี้ใครเยอะสุด
ฝั่งนี้โอ้
แม่เท่า
แปด
คุณแม่
ไหร่
สิบ
แปดสิบเอ็ด
โอ้โหจัดให้
โอ้
ลุงเท่าไหร่ลุง
อันนี้แปดสิบแล้ว
อ่ะให้แม่ไปเลยให้แม่ให้แม่ค่ะ
อ่ะคุณแม่อ่ะหนูหนูมาหยิบให้คุณยายหน่อยค่ะลูกอ่า
อ่าหนูหยิบให้ยายเลยลูกอ่า
ให้คุณยายหน่อยค่ะลูกขอบคุณ
ครับ
นี่
ค่ะ
ถ้าหนูอายุแปดสิบนะหนูจะทำสีเขียวมาแข่งกับคุณแม่เขานะ
สีแฟชั่นมาก
ผมเนี่ย สุด
อ่ะ
อ่ะใครอยากได้สามก้อนแล้วแต่
ยอดจริง
ตามมาด้วย
ตัวนี้นะคะกาแฟลดความอ้วนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยธรรมดากล่องละร้อยห้าสิบเก้านะคะ
อืม
ค่ะ
วันนี้ใครอยากได้สามกล่องเอาสองร้อยพอ
ครับ
นะคะไปที่บูธได้เลยกินแล้วมันกินข้าวน้อยมากตัวนี้
ไม่ไม่เข้าใจในการขายของเขาจริงๆ
อืม
สามก้อนสามกล่องสองร้อย
เขานี่ เขามาเองเขาจัดหนักเลยนะ
สาม สามกล่องสองร้อย
ใช่
เออ
เมื่อวานคุณแตนลาตีมาอยู่ตรงนี้เขาขายกาแฟให้คุณยังไงรู้ไหมขายมันไปเถอะเจ้าของมันไม่อยู่
ครับ
เออ
แต่ลาตีเป็นดาราที่ตอแหลมาก วันนี้ไม่มาอ้าวใครอ้วนสุดที่นั่งมารับค่ะ
อ่ะ อ้วนสุด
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 โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อ้วนสุดมารับเลย
ลุกมาทำไมลูกเออโตหน่อยเอาแบบโตนิดนึง
อ้วนสุด
เอาอ้วนสุด
จ้า
น้ำหนักมากสุดอ้วน
ค่ะ
เอาเอาพุงมา
ที่สุด
อ่า
ให้ดู
นี
ออกมาเลยเท่า
อ่า
่ด้าน
ไหร่คะน้ำ
รับเลย
นี้เลย
หนักเท่าไหร่คะ
ค่ะ
แปดสิบสี่มีใคร
ฮะ
มีใครเกินแปดสี่ไหม
มากกว่าแปดสิบสี่ไหมคะ
มาสิคะ
เออมา
พี่อ้วน
มีไหมอีกคนหนึ่งอีก
มา
พี่อ้วนน้อง
คนหนึ่งมากกว่าแปดสิบสี่
แปดสิบเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะออก
เท่าไหร่
เอามาดูเอา
แปดสิบห้า
มาวัดไซส์สิ
มาวัดไซส์นิดนึงมาวัด
มาวัดมาวัด
นั่ง
ไซส์
นู่นนู่นนู่น
อยู่
อ้าว
นู่นเออ
ไม่ได้นั่งไม่ให้ค่ะให้เฉพาะคนนั่ง
ทางนี้เท่าไหร่คะ
อ่ะคนนี้มา
ที่โต๊ะ
เอาเป็นคนนั่ง
ก่อน
เออ
นะ
ใครอยากได้โต๊ะต่อไปต้องนั่งโต๊ะค่ะ
ต้องนั่งต้องนั่ง
นี่ เอามามามา
อ๋อนี่อ้วน
แต่เท่าไหร่นะ
มามา
กว่า
แปดสิบสี่
นี่ไม่ถึงนี่ไม่ถึงนุ่นอ้วนกว่า
คุณพี่
นุ่นอ้วนกว่
ดู
อันอ้วนกว่า
า ใครมีตัวใหญ่กว่านี้มั้งคะ
มีไหมคะ
มีไหม
ครับ
ขอนั่งอยู่นะคะนั่งอยู่ในบริเวณงานนะ
อ่า ให้เลยอ่ะใครอยากได้สามกล่องสองร้อยไปที่บูธได้
อ่ะ